สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพันฉันได้พบเธอ โอลันลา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  โอลันลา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  สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูเออีกเช่นเคยนะคะเด็กๆ วันนี้เราจะไปเรียนรู้หน่วย ดิน หิน น้ำนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนนะคะ เราไปเช็คชื่อกันค่ะ ต้นกล้า พอส ทิตัส จีวร มิก วินเนอร์ พอตเตอร์ ไททัน น้ำทิพย์ แพรวา ดีน่า ใบข้าว เคลียร์ น้ำทิพย์ ยาวี พราว ไอวี่ ขนมผิง เนย นิชา น้ำขิง ข้าวหอม เนต ปิน มะนาว ขนมจีน วันนี้นะคะเด็กๆ คุณครูเอจะพาเด็กๆไปเรียนรู้นะคะ ลักษณะของดิน ลักษณะของหิน ลักษณะของน้ำนะคะ และประโยชน์ของดิน หิน น้ำว่ามีอะไรบ้าง เด็กๆอยากรู้ไหมเอ่ย ไปกันเลยค่ะ ลักษณะของดิน ถ้าแบ่งตามลักษณะเนื้อดินจะแบ่งได้สามชนิด หนึ่ง ดินทราย เป็นดินที่ประกอบด้วยทรายตั้งแต่ร้อยละเจ็ดสิบขึ้นไป ดินทรายน้ำซึมผ่านได้ง่ายมากนะคะ เป็นเม็ดละเอียดละเอียด เด็กๆเคยเห็นที่ไหนบ้างเอ่ย ที่สนามเด็กเล่นนะคะ สอง ดินร่วน เป็นดินที่ประกอบด้วยทราย โคลนตม และดินเหนียว โดยมีปริมาณดินทรายและดินเหนียวไม่มากนัก ดังนั้นน้ำและอากาศ จึงไหลผ่านดินร่วนได้ดีกว่าดินเหนียว นี่นะคะ ดินร่วน ไว้ใช้ปลูกต้นไม้ สาม ดินเหนียว เป็นดินที่มีเนื้อละเอียดแน่น อุ้มน้ำได้ดี และไม่ยอมให้น้ำซึมผ่านได้ง่าย ไม่เหมาะสมในการเพาะปลูก ดินเหนียวนะคะ เราจะเห็นเขานิยมนำมาทำเป็นเครื่องปั้นดินเผา หรือว่าของใช้ต่างๆ ประโยชน์ของดินทรายนะคะเด็กๆ เอาไว้ปลูกมันสำปะหลัง ทำวัสดุก่อสร้าง เอาไว้รองพื้นสนามเด็กเล่นนะคะ ลดการบาดเจ็บ ประโยชน์ของดินร่วนนะคะ ดินร่วนเป็นดินที่เหมาะสมในการนำมาปลูกพืชผักผลไม้ต่างๆนะคะ สาม ประโยชน์ของดินเหนียวนำมาทำเครื่องปั้นดินเผา ปลูกข้าว หรือว่าทำงานศิลปะค่ะ ต่อไปเป็นลักษณะของน้ำนะคะ น้ำเป็นของเหลว ประโยชน์ของน้ำนะคะ ใช้ในการอุปโภค บริโภค ใช้ดื่ม ใช้ประกอบอาหาร ใช้ทำความสะอาดร่างกายนะคะ และยังใช้ในการเพาะปลูก เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ต่างๆ ลักษณะของหิน เป็นของแข็งนะคะ มีทั้งก้อนเล็ก ก้อนใหญ่ ประโยชน์ของหินนะคะ ที่เด็กๆรู้จักมีอะไรบ้างเอ่ย ก็จะนำมาเป็นของใช้ใช่ไหมคะ เช่น ครก และหินนะคะ ยังสามารถนำมาแกะสลักได้ด้วย เพื่อสร้างสรรค์งานศิลปะต่างๆค่ะ เรามาดูรูปภาพต่อไปนี้นะคะเด็กๆ เป็นการดูแลรักษาแม่น้ำ ให้เด็กๆดูรูปภาพแล้วช่วยกันตอบ ว่าเป็นสิ่งที่ควรทำหรือไม่ควรทำนะคะ ช่วยกันเก็บขยะ ควรทำไหมคะเด็กๆ ควรทำนะคะเด็กๆเก่งมากค่ะ ในรูปนี้เด็กๆเห็นอะไรคะ โอ้โห น่าสงสารเต่าตัวนี้จังเลย แปลว่ามีคนทิ้งขยะลงน้ำใช่ไหมคะ ควรทำหรือเปล่า ไม่ควรทำนะคะเด็กๆ เด็กๆจ๋า เราก็ได้เรียนรู้เรื่องดินหินน้ำไปแล้วนะคะ งานของวันนี้อยู่ในหนังสือเรียนธรรมชาติรอบตัวนะคะเด็กๆ ให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดหน้าที่ สิบสี่ สิบห้า นะคะ และหน้าที่ สิบแปด สิบเก้า นะคะ หลังจากนั้นคุณครูก็มีนิทานสนุกๆมาให้เด็กๆฟังนะคะ เราไปฟังนิทานกระบองเพชรไร้หนามกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
เรื่อง กระบองเพชรไร้หนาม ณกลางทะเลทรายที่ร้อนระอุ สัตว์จำนวนมากต้องล้มตายลงเพราะขาดน้ำ แต่มีต้นไม้อยู่ต้นหนึ่งที่ทนทานต่ออากาศร้อนจัด มันคือต้นกระบองเพชรนั่นเอง
ในดินแดนทะเลทรายกว้างใหญ่ แสงตะวันใช้ไอแดดแผดเผา ไร้ต้นไม้ใหญ่ที่ให้ร่มเงา มีเพียงเรากระบองเพชรทนทาน สวัสดีคุณกิ้งกา วันนี้ทำไมฉันดูอ่อนเพลียจังเลย
ฉันหิวน้ำมาก ฉันกำลังจะตายอยู่แล้ว
ขอเชิญเพื่อนรักทั้งหลาย บรรดาสัตว์ทั้งน้อยใหญ่ มาดื่มน้ำดับกระหาย ได้ที่ลำต้นฉันเอง
ฉันก็อยากจะทำอย่างนั้น แต่ว่าน้ำที่อยู่รอบตัวท่านคงจะทิ่มแทงเราตายซะก่อนนะสิ
จริงสิ ฉันขอโทษนะที่ช่วยท่านไม่ได้
ไม่เป็นไร ขอบคุณมาก ฉันไปก่อนนะ
กิ้งก่าตัวนั้นเดินจากไปไม่ไกลก็สิ้นใจตาย
น่าสงสารจริงๆ ถ้าตัวเราไม่มีน้ำก็คงดีนะ เราจะได้แบ่งน้ำให้เพื่อนสัตว์ดื่มได้ มันต้องมีวิธีสิ โอ้โอ้ นึกออกแล้ว
เช้าวันรุ่งขึ้น กิ้งก่าหนุ่มตัวหนึ่งเดินผ่านมา กระบองเพชรจึงเรียกให้ช่วย
กิ้งก่าหนุ่ม ท่านช่วยเราหน่อยได้ไหม
จะให้เราช่วยอะไรล่ะ
ท่านช่วยดึงหนามออกจากตัวเราให้หน่อยสิ
ทำไมล่ะ หนามของท่านนั้นช่วยป้องกันอันตรายให้ตัวท่านไม่ใช่หรือ
ใช่สิ แต่เราอยากช่วยผู้อื่นมากกว่า เวลาสัตว์ที่ตัวเล็กๆหิวน้ำจะได้เข้ามาดื่มน้ำที่ตัวเราได้
ถ้าท่านตั้งใจเช่นนั้น เราก็จะช่วย
กิ้งก่าหนุ่มได้ลงมือดึงหนามออกจากต้นกระบองเพชรจนหมด พอตอนบ่ายก็มีสัตว์ตัวเล็กมากมายได้มาดื่มน้ำจากต้นกระบองเพชร
ขอเชิญเพื่อนรักทั้งหลาย บรรดาสัตว์ทั้งน้อยใหญ่ มาดื่มน้ำดับกระหาย ได้ที่ลำต้นฉันเอง
ขอบคุณมากนะกระบองเพชรไร้หนาม
ยินดีเสมอจ้า
วันหนึ่ง เหตุการณ์ร้ายก็เกิดขึ้น มีอูฐฝูงใหญ่เดินทางผ่านมา พวกมันรู้สึกแปลกใจที่เห็นกระบองเพชรไม่มีหนาม
เอ้ยพวกเราดูสิกระบองเพชรต้นนั้นไม่มีหนาม เรารีบเข้าไปกินกันดีกว่าน้ำคงจะเยอะน่าดูเลย
อูฐรุมกัดกินต้นกระบองเพชรจนเหลือแต่ตอโผล่พ้นพื้นดินนิดเดียว
เราทำไมช่างโชคร้ายเช่นนี้นะ <laughs>
เราเตือนท่านแล้วน้ำนั่นน่ะคือสิ่งที่ธรรมชาติสร้างไว้ให้ท่านนะ
ใช่ พอเราไม่มีหนาม เราก็โดนสัตว์ตัวใหญ่กัดกินเกือบหมดเลย
คงต้องรอให้ลำต้นงอกขึ้นมาใหม่ก่อน ท่านจึงจะกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิม
คงอีกนานเลยนะ
ไม่เป็นไรหรอกระหว่างนี้เราจะช่วยดูแลท่านเอง
ขอบคุณท่านมาก กิ้งก่าหนุ่ม
วันเวลาผ่านไป กระบองเพชรได้เติบใหญ่มีลำต้นแข็งแรง มีหนามแหลมคมเหมือนเดิม
วันเวลาต่อจากนี้ไป คงไม่มีกระบองเพชรไร้น้ำประสบการณ์สอนให้จดจำคิดให้ดีก่อนทำทุกเรื่อง
ถึงตอนนี้ ความใจดีของกระบองเพชรก็ไม่หมดไป พอเห็นใครหลงทางผ่านมา มันจะใช้ลำต้นชี้ไปยังแหล่งน้ำใกล้ๆ ด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใสตลอดเวลาไม่เปลี่ยนแปลง